เฮ้อ เมื่อไหร่ความช่วยเหลือจะเข้ามาถึงซักทีนะ
มาเร็วพวกเรา ได้เวลาเข้าแถวแล้ว
สวัสดีนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคน่าน วันนี้ผอ.เรียกพวกเรามาพบกันก็เพราะว่า หมู่บ้านบ่อหยวก ตำบลบ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือ ได้เกิดอุทกภัยร้ายแรงอย่างหนัก ดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากเสียหายอย่างหนัก วันนี้เป็นวันที่ดีที่ชาววิทยาลัยเทคนิคน่านได้รวมพลังกันออกค่ายไปช่วยเหลือชาวบ้าน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาเดินทางกันอย่างปลอดภัย ทางวิทยาลัยได้เตรียมรถไว้ให้แล้ว ดีเลย เราจะได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ใช่เลย
เอ๊ะ ที่นั่นเขามีสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่านะ พอดีต้องตอบอินบ็อกซ์กับน้องญาญ่าทุกชั่วโมงเลยอะ
ไร้สาระ
ไร้สาระ รู้สึกเป็นไงบ้างสมชาย เห็นเงียบตั้งแต่ขึ้นรถเมื่อกี้แล้วนะ
เฮ้ย เรารู้สึกตื่นเต้นอะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวบ้านแล้วล่ะ ว่าไหมศักดา
หืมมีอะไรเหรอสมชาย
นี่นายไม่ได้ฟังที่พวกเราพูดกันเลยเหรอ ฮ่า
เออ ขอโทษนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟ้าถล่มเหรอ
ไม่ใช่ศักดา แค่บ้านพังน่ะ
นี่มันร้ายแรงมากกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
พวกชาวบ้านนะ ต้องลำบากกันแน่ๆเลย
พวกเราเทคนิคน่าน พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วสู้ๆ
พ่อหนุ่มรูปหล่อมาช่วยทางนี้หน่อยซิ
ได้เลยครับลุง ทั้งค่ายเนี้ยผมหล่อที่สุดแล้ว เป็นรองแค่หมากปริญคนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยครับ ศักดา นายช่วยทางนี้แหละนาย
ได้เลยครับท่าน มามาพวกเรามาช่วยกันสร้างหมู่บ้านแห่งนี้ให้กลับมาสวยเหมือนเดิมเถอะ สู้ๆ
นี่ศักดา เธอรู้ไหม ทำไมหมู่บ้านนี้ถึงเกิดน้ำท่วม
รู้สิ เมื่อ2 วันก่อนเราเปิดข่าวคสช.ดูว่ามีพวกนายทุนมาตัดไม้ทำลายป่า
ใช่ นั่นแหละต้นเหตุ
ว่ายังไงพวกเราเป็นยังไงกันบ้าง
ดีเลย ใกล้จะเสร็จละ
แล้วทางนั้นเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาล่ะ ฉันจะมอบหมายงานให้พวกนายนะ
เชิญสั่งมาได้เลย
สมชาย นายเดินไปหยิบต้นกล้าที่รถบัสมานะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกป่า เพื่อแก้ไขปัญหาที่เป็นต้นเหตุทำให้หมู่บ้านนี้ถูกน้ำท่วม
ทุกคนช่วยขนต้นกล้ามาให้แล้วนะ
เยี่ยมมาก สมชาย
ทุกคนมาหยิบต้นกล้าทางนี้ได้เลย
ศักดามาช่วยถือของหน่อย
ได้เลย
นี่เด็ก ๆ พวกเราขอขอบใจพวกเธอมากนะ ที่มาช่วยเหลือหมู่บ้านเรา มา มา เดี๋ยวลุงช่วยถือของ
ไม่เป็นไรครับลุงเดี๋ยวผมยกเองครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
พวกเราอาชีวศึกษาเป็นกลุ่มหนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ที่ได้รับความเดือดร้อน
และยังไม่พอ พวกเราพร้อมที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อเป็นกำลังของชาติต่อไป